หลังจากคลอดลูกสาวไม่ทันนักร้องสาวแพทวง KLEAR ก็กลับมาขึ้นเวที จับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งควบคู่ไปกับการทำหน้าที่แม่คอยดูแลเลี้ยงดูน้องเรอารดา ขณะเดียวกันก็หาเวลากลับมาดูแลตัวเองจริงจังกู้หุ่น fit firm คืนอีกครั้งทั้งนี้ เจ้าตัวยังได้ให้ข้อมูลดีๆสำหรับคุณแม่มือใหม่ด้วยว่า รู้หรือไม่ ร่างกายของนุชแม่หลังคลอดใช้เวลาเป็นปีในการ recover จนกลับเป็นปกติ และอาจใช้เวลาถึง 2 ปีกว่าระดับฮอร์โมนจะกลับสู่ปกติเหมือนตอนก่อนท้อง อย่าหักโหมและอย่าใจร้อนกับตัวเอง และอย่าลืมบอกให้คนรอบตัวทุกคนรู้ข้อมูล และเข้าใจเราด้วยไม่ว่าเราจะดูภายนอกเหมือนปกติยังไงร่างกายแม่ผ่านอะไรมากหนักมากมากที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะผ่านได้ตั้งแต่ท้องจนคลอดเราต้องเข้าใจใจเย็นให้เวลากับการ recover ทั้งทางร่างกายทางอารมณ์ และทางจิตวิญญาณ 6 week แรก Initial Recovery Physical Healing แผลต่างๆ กายภาพค่อยๆ หายดี 3 เดือน Regaining Pelvic Floor Abdominal Strength แถมต้องมีเวลาออกกำลังกายจริงจังด้วย และขึ้นกับว่าก่อนท้องแข็งแรงแค่ไหนด้วย 6 เดือน Extended Recovery ร่างกายค่อยๆ กลับมาเป็นเหมือนก่อนท้องรวมถึงฮอร์โมนต่างๆ 1 ปี Long Term Recovery การปรับตัวต่อเนื่องทั้งทางร่างกายและฮอร์โมน 2 ปี Normal Hormone Level บางคน 6 เดือนเข้าที่แต่บางคน 2
ปี
แนะนำกันว่าควรให้เวลาร่างกาย 4-6 เดือน ก่อนจะกลับมาออกกำลังหนักเหมือนก่อนท้อง ส่วนตัวเริ่มยืดเหยียดตอน 2 อาทิตย์หลังคลอด และกลับมาออกกำลังกายเล่นหน้าท้องโยคะพิลาทิส และปั่นจักรยานในเลเวลประมาณ 60%จากปกติตอนปลายเดือนที่ 2 ประมาณ week ละ3
วัน
และ plan ไว้ว่าพอเข้าเดือนที่ 4 จะกลับไปออกกำลังกายหนักขึ้น weight training จริงจัง และเล่นพวก rocket โยคะ และตั้งใจจะกลับไปทำให้ได้ week ละ 5 ครั้งเหมือนก่อนท้องค่ะ